สลามนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปนะคะ ประสบการณ์การทานชาบุหลานะคะ ทานไปได้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะคะ อ่า เริ่มทานวันวันแรกอะค่ะ ช่วงเย็นเนาะ ก็จะสีก็จะประมาณ ก็จะประมาณนี้นะคะ สี อ่า หลังจากทานไปนะคะ ก็มีอาการแบบแบบเออมีแบบรู้สึกหนาหนาใต้ตาขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าขับ เอ่อขับสารพิษทาง ใต้ตาอ่าขี้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบตามที่คุณหมอยุ้ยบอกไว้นะคะ อันนั้นก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็ ก็จะมีอาการมึนๆนะคะ รู้สึกเหมือนเออแบบไมเกรนเราจะขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงจากตัวยานะคะ ก็คือ ฤทธิ์จากยาเนาะ ยาคงจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ วิธีแก้ก็ ตามที่คุณหมอยุ้ยบอกเลยค่ะ ว่าเออให้เราทานนะทานน้ำเยอะๆนะคะ ก็ช่วยได้ค่ะ ก็วันถัดมานะคะ ก็ทานอีกหนึ่งวันนะคะ ทานต่อเลยแต่ต้องแต่ต้องเป็นสีจางๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู เวลาที่เรารู้สึกไม่โอเคอะค่ะ ก็จะก็จะต้องหยุดไปนะคะ อันนี้เดียก็หยุดไป หนึ่งวันแล้วเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนะคะ ก็คือไม่ทานเลยเนาะ จะไม่ จะไม่ทานเลย ก็วันนี้ก็ลองมาทานอีกทีนะคะ ก็จะแบบ มึนๆ รู้สึกแบบ ตื้อๆ <laughs> บอกไม่ถูกนะคะ ก็ ก็น่าจะ คิดว่านะคะ ผลจากตัวยาเหมือนกัน ก็ค่อยๆปรับกันไปนะคะ ถ้าเกิดไม่ไหวก็ อย่าไปเร่งรีบนะคะ เดี๋ยวร่างกายเราเนี่ยจะรับไม่ไหว ซองก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ก็ ทานแบบสีจางๆเนาะ เดี๋ยวเดียเนี่ยจะทิ้ง สีของชาเนี่ยค่ะ ว่าเออจางแค่ไหนแล้วพอดีอะไรอย่างนี้เนาะ เอาแบบเอาแบบที่จะทานนะคะ แต่ถ้า คนอื่นรับได้แค่ไหนก็ทานแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องตามเดียเนาะ เดี๋ยวก็จะให้ให้ดูแค่ว่าเออเดียทานประมาณนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ทิ้งไว้ให้ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ก็มาเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์การทานชาพูหลานให้ ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ